สวัสดีครับพบกับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงทะเล ทะเลบางแสนเรา ก็คือผมไปเจอรีวิวใน Facebook เว้ย ที่เขาบอกว่าอ่าเป็นแบบ ไมอามี่เมืองไทยอ่ะ เมื่อคืนผมก็เลยมาที่นี่นะครับก็คือขับรถมาตั้งแต่สี่ทุ่มกว่า แล้วก็มาจอดพักที่นี่ก็คือ ไม่ได้นอนโรงแรมนะก็คือคือนอนในรถเลย เดี๋ยวจะมีรีวิวเล็กๆน้อยๆที่นอนในรถนิดหน่อยอย่างเงี้ย เพราะว่าผมมาถึงก็ดึกก็เพลียแล้วก็ มาก็ เหนื่อยแล้วอะ เดี๋ยวผมจะพาเดิน เนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศที่นี่นะครับเดี๋ยวดู คือ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะผมว่าแบบ หายากอะ ที่แบบมาแล้วไม่มีเต็นท์ไม่มีเก้าอี้อย่างเงี้ย มาก็มาเดินชิวๆอย่างเงี้ยเลยครับ เนี่ยเต็นท์ไม่มีเก้าอี้ไม่มี ปกติเก้าอี้จะมีแบบเต็มเลยนะ อันนี้ อันนี้เรามาก็โอ้โห ชิวๆเลยครับ เหมือนแบบ ไมอามี่เมืองไทยอ่ะที่ที่ที่เขารีวิวกันอ่ะนะ นี่ผมก็เดินเรื่อยๆชิวๆของผมเนี่ย ฮะ ดูทางดิฮะ คือชิลมาก เหมือนเดินเล่นอ่ะชิลมากสอง อ่าต้นมะพร้าวก็ ร่มรื่นนะ แดดไม่แรงเลยวันนี้ อันนี้ก็เกือบเกือบเที่ยงแล้วนะเนี่ย ผมไปนั่งพักกินข้าวไปนั่งอะไรมา ผมกำลังจะเดินไปอ่า ถ้าสุดตรงนี้อ่ะสุดตรงนี้แล้วก็เดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นเขาสามมุกละครับ แต่มันก็จะมีที่ที่นั่งพักเป็นจุดเป็นระยะระยะนะ ส่วนขายของฝั่งเนี้ยมันก็มีขายของครับ ปกติฝั่งเนี้ยมันจะมีขายของแล้วก็จะมีโต๊ะ มีเก้าอี้ใช่ปะถ้าถ้าจำไม่ผิดที่ผมถ่ายตอนนั้นนะนะ ตอนเนี้ยมันเป็นโควิดครับเขาก็เลย เขาก็เลยไม่ให้ตั้งโต๊ะเก้าอี้กันโซนนี้ เอ่อ น่าจะเป็นต้นต้นเดือนหน้าครับ ต้นเดือนหน้าก็โต๊ะเก้าอี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก่อน บรรยากาศโคตรฟินอะ <laughs> แค่นี้แหละครับ เอาสตอรี่เล็กๆมาฝากนะ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศสวยๆนะให้มาตอนนี้เลยครับ เนี่ยดูผมมา ฟินมากขอบอก เฮ้ย เด็กๆก็เล่นเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆเล่นน้ำกัน แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย